เลยทำให้ในบ้านเราค่ะต้องเข้มงวดในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะคะพี่บอลพร้อมกับมีการประเมินสถานการณ์กันเป็นระยะระยะนะคะเพื่อที่จะมีการคัดกรองคนเข้าออกประเทศนั่นเองค่ะโดยในส่วนของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะได้กล่าวถึงเหตุการณ์ก่อการร้ายที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากค่ะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสทางการไทยก็ได้เพิ่มมาตรการเฝ้าระวังด้านการข่าวและเพิ่มความเข้มงวดความปลอดภัยเพื่อดูแลประชาชนเช่นกันนะคะแต่ก็ยืนยันว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับใครและบ้านเราไม่มีกลุ่มก่อการร้ายรัฐอิสลามหรือว่า
ใช่ครับ
ไอ เอส ทั้งนี้ตำรวจยังคงดูแลทุกจุดนะคะโดยเฉพาะจุดที่มีชาวต่างชาติและพี่น้องชาวไทยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมก็จะต้องดูแลเป็นพิเศษค่ะ
ส่วนกรณีการเพิ่มการรักษาความปลอดภัยสถานทูตประเทศใดๆเป็นพิเศษนะครับ ตรงนี้เองทางด้านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ก็บอกครับว่ามีหลายประเทศที่จะต้องเพิ่มความเข้มงวดให้มากขึ้น โดยขณะนี้แต่ละสถานทูตก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลเฝ้าดูแลอยู่แล้ว โดยมีการประสานกับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลในพื้นที่อยู่ตลอดเวลา ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศฝรั่งเศส เราก็ได้เพิ่มความเข้มงวดในการดูแลความปลอดภัยให้กับบุคคลสำคัญสถานที่สำคัญรวมไปถึงประชาชนในช่วงนี้บอกว่าเป็นพิเศษเลยนะครับแล้วก็จะมีการประเมินสถานการณ์อยู่เป็นระยะระยะด้วย
ค่ะ
ทางนี้พลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชาที่ปรึกษาสบสิบและโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านก็บอกนะครับว่าล่าสุดพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการเพิ่มเติมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจประสานกับทางเจ้าหน้าที่ทหารและกรุงเทพมหานครในการบูรณาการกำลังออกมาตรวจสถานที่ชุมชนและสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและก็เฝ้าระวังในเรื่องของความปลอดภัยขณะเดียวกันทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยังกำชับให้มีการเพิ่มความเข้มงวดในการคัดกรองบุคคลเข้าออกประเทศทุกช่องทางและเฝ้าระวังความเคลื่อนไหวทางโซเชียลมีเดียโดยกำชับว่าทุกหน่วยงานจะต้องปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ด้วยครับ
ค่ะและนอกจากตำรวจนั้นจะคอยดูแลความปลอดภัยให้แล้วนะคะ
ครับ
ก็ยังขอความร่วมมือจากประชาชนด้วยค่ะให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังสังเกตสิ่งผิดปกตินะคะโดยขอให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดแล้วก็ยอมรับนะคะว่าเหตุการณ์ก่อการร้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าให้ทุกประเทศนั้นเฝ้าระวังภัยก่อการร้ายแต่ไม่อยากจะให้ประชาชนตื่นตระหนกนะคะและหากพบสิ่งผิดปกติก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทางสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ หนึ่งห้าเก้าเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ครับก็พยายามอย่าให้ประชาชนตื่นตระหนกแต่ก็ต้องให้ประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วย